สวัสดีครับ วันนี้ ITMEEDEE นะครับ จะมาแนะนำการดาวน์โหลดไดร์เวอร์จากเว็บไซต์ Canon นะครับ หลายคน เวลาซื้อเครื่องปรินเตอร์มาเนี่ย ก็จะมีแผ่นแถมมาให้ด้วยสำหรับลง ไดร์เวอร์สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ แต่เวลาที่เอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น หรือเอาไปใช้ที่อื่นนะครับ ลืมเอาแผ่นลืมอะไรมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวนี้เว็บไซต์ของ Canon เนี่ยเขาสะดวกนะครับเขาเอาไดร์เวอร์ไว้ที่เว็บไซต์แล้วดาวน์โหลดมาใช้งานง่ายมาก ทีนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ เราค้นหานะครับ driver canon นะครับ ก็จะมาเจอที่หน้า support ของ ของ Canon เว็บเว็บไซต์ Canon นะครับ แล้วเราก็คลิก เข้าไป ทีนี้ก็จะมาที่หน้าค้นหาว่าเราต้องการอะไรนะครับ ลองใส่สมมุติว่าเราจะใช้ ไดร์เวอร์ของ เอ็ม พี สองแปดเจ็ด ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ก็กด ก็จะเจอหน้า ให้ดาวน์โหลดนะครับ มีทั้งส่วนของไดร์เวอร์ส่วนของซอฟต์แวร์ ที่เกี่ยวกับ พรินเตอร์นะครับ แล้วก็ส่วนของเฟิร์มแวร์นะครับ เฟิร์มแวร์ที่ไว้อัพใส่ Windows แบบไหนนะครับ ทีนี้ เราจะใช้แค่ไดร์เวอร์ ก็ให้เรามาเลือก ถ้าเราใช้ Windows สิบ ก็มาเลือก Windows สิบ ใช้ Windows สิบเอ็ด ก็มาใช้ Windows สิบเอ็ด อย่างเครื่องผมเนี่ย มัน detect เจอว่าใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับ เราก็ เลื่อนลงมา ก็จะเจอเนี่ยครับ ก็จะเขียนไว้ เอ็ม พี สองแปดศูนย์ Series เอ็ม พี Driver นะครับ อัปเดตล่าสุดปีที่แล้วนะครับ ทีนี้มันทำไมไม่ สองแปดเจ็ด ก็เพราะว่า Canon ก็จะทำ driver ไว้เป็นซีรีส์นะครับ ซีรีส์ ซีรีส์คือซีรีส์ สองแปดศูนย์ สองแปดเจ็ด นี่ใช้ด้วยกันได้ วิธีการก็ง่ายมากเลยครับ เอาเมาส์มาคลิกที่ ลิงก์นี้ เสร็จแล้วก็เลือกปุ่ม ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดก็จะได้มา นี่มาแล้วครับ เราก็คลิก ติดตั้ง มันก็จะให้ติดตั้งนะครับ ง่าย คลิก เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตแรงๆครับ แทบไม่ต้องพกแผ่นซีดีไปไหนมาไหน แล้วก็ ต่อไปก็คาดว่าน่าจะไม่มีแผ่นแถมมาให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็น คิว อาร์ Code หรือว่า เป็นเป็นลิงก์มาให้ สำหรับสแกนเข้าไปดาวน์โหลดไดร์เวอร์นะครับ นี่มันก็จะถามหานะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ต่อเครื่องปริ้นไว้ เนี่ยมันจะเป็นไปตามขั้นตอนเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งง่ายๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ